ดูจอนี้เป็นหลักเนี่ย ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือบรรยากาศ แม่น้ำน่านนะครับหน้าวัดท่าหลวงนะครับซึ่งเดี๋ยว อีกใจเดียวต่อไปนี้จะชมความมันครับททบ5กำลัง ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ครับนี่คือเมกะแห่งเรือยาวนะครับและคู่นี้เป็นเปิดมาก็ชิงชนะเลิศเลยครับพันแสงกับจักรนารายณ์
พายชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานเรือยาวเล็กไม่เกิน3 ฝีพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจักรนารายณ์88เจอล่องน้ำเงินพันแสงคู่นี้อันตรายต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอลต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความปราชัยล่องน้ำแดงจักรนารายณ์จักรนารายณ์88พายแรงจะแสงขึ้นมาพันแสงล่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนี้จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไอ้คู่นี้เริ่มจะเบียดกันมาเริ่มจะเบียดกันมามองตามสายตาจักรนารายณ์กัดไม่ปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกพันแสงจะหนีพ้นหรือไม่พ้นอันตรายแล้วเว้ย
คู่แรกของการถ่ายทอดสดเปิดกล่องเรือเก่งในรายการช่อง 5 HD คู่นี้ดูสิว่าจักรนารายณ์88อยู่ในร่องน้ำแดงในขณะนี้เรือนี้ของป่าชนิดเทพพอใบรวมถึงสจโด่งวิจักรพอใบอยู่ในร่องน้ำแดงทำได้จะมานี่แต่เมื่อพันแสงบอกทำได้เอาไปเที่ยวละหมื่นเอาละครับต่างคนต่างมีเที่ยวละหมื่นดูตามสายตาพันแสงพันแสงได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางในขณะนี้เอาละไว้เฮโลสารพานดูสิว่าจักรนารายณ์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 88ใครอยู่ใครไป
เอาละครับใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปครับลงน้ำสีแดงจักรนารายณ์88จำได้ไม่ได้จะทำได้ไม่ได้ลงน้ำสีน้ำเงินพันแสงพันแสงบอกว่าเที่ยวชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานพันแสงพันแสงเริ่มเบียดมาแล้ว
เบียดได้หนีพ้นไม่พ้นพันแสงก็เคาะจักรนารายณ์88ก็เคาะต่างฝ่ายต่างเคาะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเว้ยนี่แหละคือวัดท่าหลวงพระรามหลวงไฟอัดไล่ไฟกันมา88พันแสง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 พันแสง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 
เส้นชัย
พี่น้องที่รักทั้งหลายขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เปิดเกมมานี่ก็โอ้โหเหมือนมวยนี่ใส่ตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียวครับโอ้โหสรุปว่าใครชนะคุณกุ้งคุณอ๋อย
โอ้โหยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้นะคะ
ธงยังไม่ยกใช่ไหม
คู่แรกก็มันจริงๆค่ะ
นี่คือ จักรนารายณ์ใช่ไหมเนี่ยเรือนี่
ใช่ค่ะจักรนารายณ์88เจอกับพันแสงนะคะนี่ถือว่าเป็นการรีแมตช์ คู่ชิงเมื่อปีที่แล้วด้วย
จะเสื้อจะเป็นสีเหลืองทีมไหนทีมไหน
ร่องน้ำแดงค่ะ
โอ้โห
จักรนารายณ์88นะครับเมื่อกี้นี้เห็นบอกว่ามีอาชีพพี่แวว
ครับผม
ว่าอาชีพเท่าไหร่88
อ๋อจักรนารายณ์88บอกเสียงบอกว่า 100,000 บาท
ป่าชลิเทพนะวันนี้มาคุมเองเลยโอ้โหนี่คือจักรนารายณ์แต่ว่าสจโด่งอ้าวเป็นไง
แล้วเป็นปีที่3ของพันแสงซะด้วยนะอาจารย์
ใช่ค่ะพันแสงเจอกับจักรนารายณ์88ค่ะยาวเล็ก30ฝีพายไปดูกันค่ะ
คู่สำคัญครับ
การดูที่ว่าพันแสงเข็มขัดจะหลุดจากเอวหรือไม่เจอจากนารายณ์88ร่องน้ำตะวันเที่ยวแรกจากนารายณ์ชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวเป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ไปแรกเอาละไว้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพันแสงจังหวัดพิจิตรวัดยางคอยเกลือพายบอดพายเบียดพายอย่างนี้อันตรายอีกแล้วเว้ยในเมื่อจากนารายณ์เริ่มจะตะคุบแล้วจากนารายณ์ร่องน้ำเงินพายแรงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแสงได้หรือว่าพันแสงจะได้พ้นไม่พ้น
เอาแล้วครับเมื่อวานพันแสงเกือบหลับแต่กลับมาได้ให้กำลังใจเสมอเที่ยวนี้ดูซิว่าเกือบหลับแต่จะกลับได้ไม่ได้ในเมื่อเที่ยวนี้เจอจากตลาด88ตัวจริงชัดเจนจากเสาไห้สระบุรีผายทีมงานปุ้ยประดาทองเริ่มจะขยับแล้วเริ่มจะขยับแล้วในเมื่อพันแสงตัดโค้งสไลด์ของก่อนตัดโค้งสไลด์ของก่อนดูซิว่าจากนารายณ์ก็มาดีลอดทองน้ำเงินเฉียนเลยทีเดียวลอดทองน้ำเงินเฉียนเลยทีเดียวดูซิว่าระยะสุดท้ายใครแผ่วใครแผ่วใครเบาอดเข้าเส้นชัย
เอาละครับดูซิว่าตั้งหลักตั้งเหลี่ยมสไลด์ของกันมาแล้วเหลือ250 เมตรสุดท้ายพันแสงยังหนีอยู่แต่หนีรอดไม่รอดหนีพ้นไม่พ้นหนีรอดไม่รอดหนีพ้นไม่พ้นจากอะไรจากอะไรแปดจะมีโอกาสอีกหนึ่งเที่ยวจะชนะนกหรือไม่พันแสงเริ่มจะหนีมาแล้ว
หนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นเมื่อเรือประธานสภาอบจสระบุรีวิจักรพอใบก่อนไปภายไล่บีกันเลยก่อนไปภายไล่บีกันเลยมาเที่ยวนี้จะไล่บีได้หรือไม่ได้เข้าสู่ระยะทาง50 เมตรสุดท้ายเอาละไว้88จะแซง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 
โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง
คุณกุ้งคุณอ๋อยครับ
โอ้ย
พูดคนภาคก็ภาคอะไรจะอะไรนะ
โอ้โหหัวใจจะหยุดเต้นค่ะคุณผู้ชม
ตาแบงหรือเปล่า
แม่
จะแซง
จะแซงหรือไม่แซงไม่รู้ค่ะแต่ตอนนี้
ได้
กองเชียร์หัวใจจะวายค่ะ
นี่ผมชอบตรงนี้นี่สีสันมากองเชียร์จี้เข้าไปเอาโดรนของเราจี้เข้าไปให้ติดเลยไปดูที่ปลายน้ำเป็นยังไงดูที่ปลายน้ำ
พันแสงค่ะร่องน้ำแดงค่ะ
เที่ยวแรกใครชนะ
เที่ยวแรกเป็นจักรนารายณ์
อ้าวก็อย่างนี้ก็ต้องมี3เที่ยวดิ
ครับ3เที่ยวครับ
ผมบอกแล้วว่ายังไงเดี๋ยวได้เจอเที่ยว3แน่นอนเพราะว่า ประเด็นใหญ่นะครับเอาฟันธงเลยวัดดวงวันนี้ใครได้แชมป์สนามนี้ถ้ามีเที่ยว3นะ
เขาบอกว่าไหนๆก็ช่อง5ว่าถ่ายทอดสดเอาให้ครบ
นี่คือสุดยอด
พันแสงก็ไม่ยอมแพ้จริงๆนะคะเขาเป็นแชมป์เก่ามา2 ปีแล้วนะ
จะกลับมาได้เหมือนเรือเล็กหรือเปล่า
ที่เขาบอกว่าจะ
ออกมาแล้ว เสียงแต่ดังตะนันวันไหวมาแล้วเว้ยไอ้คู่นี้อันตรายซะด้วยอันตรายซะด้วยในเมื่อต่างคนต่างพายกันมาแล้วเปลี่ยนแพ้เปลี่ยนชนะชิงถ้วยพระราชทานเรือยาวได้ไปเกิน30 พายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพันแสงจังหวัดพิจิตรวัดยางคอยเกลือพายแรงพายแรงวัดยางคอยเกลือพายแรงแสงน้ำมาพายแรงแสงน้ำมาจากนารายจากนารายไล่บทไล่บี้เอาเลยต่างคนต่างบทต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้พันแสงจะหนีพ้นหรือไม่พ้
ถ้าหนีอย่างนี้ตกที่นั่งลำบากครับเพราะดูตามสายตาพันแสงนั้นอาจจะชิงจังหวะออกตัวหนีมาก่อนดูซิว่าถ้วยพระราชทาน2ใบปีนี้จะอยู่กับสจอสักใบหรือไม่ในเมื่อใบใหญ่หลุดไปแต่ใบเล็กยังมีความหวังครับดูซิว่าลองน้ำแดงในนามพันแสงในขณะนี้สจดงสจดงจักรนารายณ์รวมถึงไม่ว่าจะเป็นป่าชนิดเทพพอใบนายกก้องปีลันพอใบในเมื่อหลุดตามสายตาไล่บอลไล่บีไล่ขยี้จีตามขึ้นมาทีมงานปุ้ยเวลาทองในเมื่อพันแสงหนีแล้วพันแสงหนีแล้วจักรนารายณ์จะตามทันหรือไม่ทัน
เอาแล้วครับดูสิว่าตามทันไม่ทันทันไม่ทันไม่รู้ลงน้ำสีแดงครับพันแสงพันแสงบอกว่าจะกำชัยจะกำชัยในเที่ยวที่3หรือไม่หรือว่าโดนจักรนารายณ์88จักรนารายณ์88ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อนแต่ว่าพันแสงเคาะหนีมาแล้ว
180 เมตรสุดท้ายเฮโลสารพาเรือดีไม่ธรรมดาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพันแสงพันแสงไล่เปิดไปผ่านตีแรงแสงละมาตีแรงแสงละมาจากนารายณ์88ไล่กดคอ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 ปุยประดาทองยกไปพายแล้วไม่ไหวไม่ไหวพันแสงยังเหลือ1ใบ นั่นก็คือ30ฝีพายในวันนี้ นั่นก็คือทีมงาน ผู้ใหญ่กำนันคเนศสงวนทรัพย์สจอดไหลเข้าเส้นชัย
ก็ถือว่าสุดยอดครับ พันแสง30ฝีพายสามารถครองแชมป์ถ้วยเป็นกรรมสิทธิ์ได้3สมัยครับจักรนารายณ์ก็เป็นรองแชมป์ปีที่2ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับยินดีและ ดีใจครับกับผู้ชนะครับคู่ต่อไป
ใจกับทีมพันแสงจริงๆนะคะอกหักจากเรือใหญ่55ฝีพายมายังได้30ฝีพายค่ะ
แม้ว่าจะแพ้ไปก่อนในเที่ยวแรกนะคะแต่พวกเขาไม่ท้อค่ะกลับมาอีก2เที่ยวหลังพวกเขาเก็บชัยชนะแล้วก็ครองถ้วยพระราชทานพร้อมเป็นกรรมสิทธิ์นะคะเพราะว่าเป็นปีที่3ติดต่อกันนะคะคุณกุ้งอาจารย์แวว
ใช่ค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับเรือจักรนารายณ์88นะคะแม้ว่าจะเอาชนะเที่ยวแรกไปได้แต่ว่าเกมการแข่งขันค่ะมีแพ้มีชนะนะคะ